ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สกายตีข่าวเชลซีกับเลเวอร์คูเซ่นโอเคค่าตัวไค ฮาแวร์ทซ์เรียบร้อย ส่งผลให้จะกลายเป็นสถิติใหม่ของสิงห์บลูแทนเกปาอาริซาบรากา เชลซีบรรลุข้อตกลงกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในการคว้าตัวไค ฮาแวร์ทซ์กองกลางทีมชาติเยอรมันมาเข้าถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามรายงานจากสกายเยอรมนีสื่อกีฬาดังเมืองบี สกายเผยว่าค่าตัวในการย้ายทีมของฮาแวร์ทซ์วัย 21 ปี อยู่ที่ 89 ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของเชลซีแทนสถิติเดิม 71.6 ล้านปอนด์ของเกปาอาริซาบาลากาผู้รักษาประตูชาวสเปนิชที่ย้ายมาจากแอตเลติกบิลเบาเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2008 นอกจากนั้นสกายยังรายงานว่าฮาแวร์ทซ์ยังไม่ได้ผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายตามที่สื่อหลายแห่งรายงานก่อนหน้านี้ เนื่องจากนักเตะยังอยู่ที่แคมป์เก็บตัวทีมชาติเยอรมันก่อนทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกกับสเปนและสวิตเซอร์แลนด์ในวันพฤหัสบดีที่ 3 กันยายน และวันอาทิตย์ที่ 6 กันยายนนี้ตามลำดับ ขณะเดียวกันในดีลการซื้อขายครั้งนี้ เลเวอร์คูเซ่นยังต้องการยืมตัวมาลองซาปราการหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสที่เชลซีเพิ่งดึงมาร่วมทีมอีกด้วย โอลิวิเย่ร์ ชิรูไม่เป็นกังวลกับการย้ายเข้ามาของทิโม แวร์เนอร์หัวหอกทีมชาติเยอรมัน เชลซีซื้อตัวแวร์เนอร์มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และแน่นอนว่านั่นจะส่งผลกระทบโดยตรงในการแย่งตำแหน่งกับชิรู ในทุกสโมสรใหญ่มันย่อมมีการแข่งขัน และนั่นเป็นแรงกระตุ้นสำหรับผมเสมอสำหรับการแย่งตำแหน่งชิรูกล่าว ในตอนนี้ผมไม่ได้ไร้เดียงสา และผมรู้ว่าสโมสรซื้อแวร์เนอร์เข้ามาเพื่อให้เขาลงสนาม สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือโปรไฟล์ของเราไม่เหมือนกัน เขาชอบออกด้านข้าง เขาทำเช่นนั้นกับสโมสรเก่าและทีมชาติของเขา หากมันเป็นกองหน้าที่โปรไฟล์เหมือนกัน ผมคงกังวลมากกว่า แต่ผมคิดว่าเกมที่ต่างกัน เราก็จะใช้ทีมต่างกัน โค้ชจะเลือกแท็กติกการเล่นที่แตกต่างกัน และผมก็หวังว่าผมจะได้เล่น หลังจากสิ่งที่ผมทำเมื่อปีก่อน เจ้าซันโตสเอเย่นของจอร์จินโญ่กองกลางเชลซีเผยว่าสโมสรของนักเตะปฏิเสธข้อเสนอทางยูเวนตุส ในการแลกเปลี่ยนตัวเมียเลมปานิชและตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอสำหรับทีมอื่นยื่นเข้ามา ก่อนหน้านี้จอร์จินโญ่ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทัพม้าลายตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาจากการที่เจ้าตัวกลายเป็นนักเตะคู่บุญของมาริโซ ซาลี ก่อนที่กุนซือชาวอิตาเลียนจะถูกปลดออกจากตำแหน่ง ใช่ยูเวนตุสเสนอแลกเปลี่ยนกับมิลเลมปานิชแต่เชลซีไม่สนใจซันโตสกล่าวกับตุ๊โตแมกโตเว็บ ปาราติชีไม่เคยโทรหาผมแต่ถ้าถามว่าเขาจะย้ายไปยูเวนตุสตอนที่ซารี่ยังอยู่ไหมผมคิดว่าย้าย ตอนนี้เขาคิดถึงแค่เรื่องการเล่นทีมชาติอีก2นัดเขาแฮปปี้กับการติดทีมชาติและเขาก็อยากโชว์ฟอร์มให้ดี เขายังเหลือสัญญากับเชลซีอีก3ปีและตลาดซื้อขายมายังยาวนานไปจนถึงวันที่5ตุลาคม หากเชลซีคิดว่าเขาไม่อยู่ในโปรเจกต์ของทีมแล้วผมก็ต้องมองหาทางออกให้กับเขาปีที่แล้วเขาลงเล่นให้ทีมไป40เกมและมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทีมชาติ ไว้ค่อยมาดูกันอีกทีมาถึงตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอเข้ามาเลยแต่เขาก็ได้รับความสนใจจากหลายทีมนะเพราะนักเตะแบบเขาในตำแหน่งนี้ไม่ได้มีมากนัก ชิเวลลงซ้อมในคอปแฮมหนแรกเรียกฟิตก่อนซีซั่นใหม่ เบนชิเวลแบ็กซ้ายป้ายแดงลงซ้อมในสนามคอปแฮมของเชลซีเป็นหนแรกในวันนี้ เตรียมความพร้อมก่อนพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่เริ่มต้น กองหลังทีมชาติอังกฤษย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับเชลซีในสัปดาห์ก่อนด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์แต่ก็พยายามฟื้นฟูสภาพร่างกายตัวเองตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังพบอาการเจ็บที่ส้นเท้า อาการเจ็บดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงปลายซีซั่นที่แล้วจนพลาดเกมนัดท้ายๆกับจิ้งจอกและยังส่งผลให้เขาพลาดการติดทีมชาติอังกฤษไปทำศึกเนชั่นลีกสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย 23 ปีก็ได้ลงสัมผัสพื้นหญ้ากับคอปแฮมสนามซ้อมสิงห์บลูเป็นหนแรกในวันนี้ เพื่อเรียกความฟิตให้ทันก่อนถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่จะพบกับไบรตันคืนวันจันทร์ที่ 14 กันยายน ชิเวลเป็นหนึ่งในขุมกำลังใหม่ของเชลซีช่วงซัมเมอร์นี้หลังพวกเขาเสริมทัพหนักดึงนักเตะอย่างฮาคิมซิเยก ทิโม แวร์เนอร์และติอาโก้ ซิลวาเข้าสู่ทีมแถมเตรียมได้ไค ฮาแวร์ทซ์มาอีกหนึ่งคน เบลซิลวาภรรยาของติอาโก้ ซิลวาปรากหลังชาวบราซิลวัย 35 ให้สัมภาษณ์เปิดเผยถึงสาเหตุที่สามีตัดสินใจเลือกย้ายซบตักสโมสรฟุตบอลเชลซีในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมง เบลระบุว่าการตัดสินใจดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจบศึกนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยทั้งสองเห็นตรงกันว่าต้องการย้ายไปอยู่ในแดนผู้ดีเพื่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ พวกเราไม่ได้มีเวลาในการให้คำแนะนำต่อกันมากนักมันเป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นทันทีหลังเกมแชมเปี้ยนลีกที่ข้อเสนอเบื้องต้นถูกวางไว้เพื่อพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก่อนหน้านี้เตียโก้ไม่ได้ต้องการที่จะรับรู้ความสนใจใดๆจากภายนอกเลยภรรยาของปรากหลังบราซิเลียนให้สัมภาษณ์กับสื่อในบราซิล ความฝันในการใช้ชีวิตที่อังกฤษและความต้องการที่จะอยู่ในประเทศที่ทำให้เราสามารถเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ดีกว่าเดิมเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจของเราเมื่อเตียโก้ต้องการที่จะทำงานในวงการลูกหนังต่อไปหลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดการสื่อสารภาษาอังกฤษจะได้สามารถสร้างความแตกต่างให้กับอาชีพของเขาได้มันเป็นการตัดสินใจร่วมกันของเรา แต่ฉันก็ตระหนักถึงการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาด้วยเสมอ เอ็นโกโล ก็องเต้แสดงท่าทีไม่ต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรฟุตบอลเชลซีแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แต่อย่างใดท่ามกลางข่าวลือหนาหูกับอินเตอร์มิลานภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอ คอนเต้อดีตกุนซือสิงห์บลูตามการรายงานจากโก สตาร์ทัพเลเบอร์บอกปัดความสนใจจากทัพงูใหญ่และต้องการที่จะค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไป แต่รายงานดังกล่าวชี้ว่าประวัติการบาดเจ็บของเจ้าตัวตลอดซีซั่นที่ผ่านมาทำให้ทัพสิงโตน้ำเงินคราม อยู่ระหว่างชั่งน้ำหนักการเก็บเขาไว้อยู่ในทีมกับการปล่อยตัวออกไปหากได้รับข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อ ทั้งนี้สื่อดังกล่าวระบุว่าแฟร้งค์ แลมพาร์ดยังไม่ได้แสดงท่าทีชัดเจนว่าต้องการกองเต้อยู่ในทีมสู้ศึกฤดูกาล 2020-2021 แต่อย่างใดท่ามกลางการเดินหน้าซื้อตัวแข้งใหม่ร่วมทัพอย่างต่อเนื่องในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แม้ว่าซูเปอร์แฟรงค์จะมอบบทบาทกัปตันทีมให้กับมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสในเกมกระชับมิตรช่วงปรีซีซั่นเมื่อเซซ่า อัสปริกตามีอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถลงสนามได้ก็ตาม นอกจากนี้กองเต้ยังมีสถิติพลาดการลงสนามให้กับทัพสิงโตน้ำเงินครามไปราว 50% เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเหตุผลดังกล่าวเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่สถานะของเจ้าตัวในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ยังคงไม่ชัดเจนจนถึงเวลานี้ ทิโม แวร์เนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมนียอมรับแบบตรงไปตรงมาว่ารู้สึกหงุดหงิดกับผลการแข่งขันในเกมที่ผ่านมา อินซีเล็กพลาดท่าโดนสเปนตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายของศึกเนชั่นลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาส่งผลให้ได้ไปเพียงแค่แต้มเดียว โดยกองหน้าที่สอยตะข่ายให้ทีมขึ้นนำในช่วงครึ่งหลังเผยแบบตรงไปตรงมาว่าผลการแข่งขันที่จบลงไปทำให้ตนรู้สึกหงุดหงิดอย่างมาก นั่นเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมากๆเราวิ่งเยอะและสร้างโอกาสมากมายในครึ่งแรกเราป้องกันได้ดีหลังจากที่ออกนำเล่นในเกมที่ดีในช่วงท้ายเรามีนักเตะแนวรับหลายคนในสนามแต่ไม่สามารถทำให้สถานการณ์ชัดเจนขึ้นแต่มันเป็นการพัฒนาไปยังทิศทางที่ถูกต้องสกายสปอร์ตสื่อดังอังกฤษรายงานว่าเชลซีกำลังเจรจาคว้าตัวเอดูอาร์ เมนดี้นายทวารของแรนส์มาร่วมทีมหลังจากล้มแผนดึงไมค์ ไมแย็งของลิวเป็นที่เรียบร้อย เชลซีกำลังมองหาผู้รักษาประตูหน้าใหม่มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่กุนซือแฟร้งค์ แลมพาร์ดชื่นชอบและอยากได้เมนดี้ที่มีดีกรีทีมชาติเซเนกัล เข้ามากดดันและท้าชิงมือหนึ่งกับเกปาอาริซาบาลากาที่ผลงานไม่สม่ำเสมอ ก่อนหน้านี้เชลซีสนใจไมค์เมยองนายทวารของลิวทว่าถูกโกงค่าตัว32ล้านปอนด์ทั้งที่ประเมินเอาไว้เพียง22ล้านปอนด์จึงได้ถอนตัวและหันมาไล่ล่าเมนดี้อย่างจริงจังสกายสปอร์ตระบุว่าเชลซีเดินหน้าเต็มตัวในการเจรจาและหวังจะปิดดีลคว้าเอดูอาร์ เมนดี้มาร่วมทีมด้วยค่าตัว18ล้านปอนด์ให้ได้ สำหรับเมนดี้มีส่วนสำคัญทำ13 คลีนชีตและเสียประตูไปเพียง31ประตูจาก33เกมที่ลงเฝ้าเสาเมื่อฤดูกาลที่แล้วช่วยพาแรนส์ต้นสังกัดคว้าตัวลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ 4 กันยายน 2563 1. Official แอสตันวิลล่าปิดดีลแมตตี้แคช แอสตันวิลล่าบรรลุข้อตกลงคว้าตัวแมตตี้แคชแบ็คขวาชาวอังกฤษวัย 23 ปีจากนอตติงแฮมฟอเรสต์แห่งศึกแชมเปี้ยนชิพด้วยมูลค่า 16 ล้านปอนด์ภายใต้สัญญายาว 5 ปี 2. ข่าวฟุตบอลยุโรปฮาเมสถึงลอนดอนจ่อซบเอเวอร์ตัน ฮาเมส โรดริเกซเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโคลอมเบียวัย 29 ปีถูกจับภาพได้ว่าเดินทางถึงลอนดอนประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนจะจรดประกาศเซ็นสัญญากับเอเวอร์ตันก่อนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้โดยท็อฟฟี่สีน้ำเงินยังใกล้ที่จะได้ตัวอัลลันกองกลางวัย 29 ปีชาวบราซิลจากนาโปลีอีกด้วยเมื่อแข้งอัสซูร่ารายนี้ได้เดินทางถึงแดนผู้ดีแล้วเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ฮาเมสเคยร่วมงานกับคาร์โล อันเชลติมาแล้วเมื่อครั้งที่กุนซือชาวอิตาเลียนคุมทัพเรอัลมาดริดรวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิก 3. ข่าวฟุตบอลยุโรปความคืบหน้าล่าสุดประเด็นลีโอเนลเมสซี่ TyC Sports สื่อในอาร์เจนตินารายงานว่าลีโอเนลเมสซี่ซูเปอร์สตาร์วัย 33 ปีได้กลับลำการตัดสินใจค้าแข้งกับบาร์เซโลนาต่อไปหลังจากที่ฮอร์เก้เมสซี่คุณพ่อของเจ้าตัวได้เข้าหารือกับบอร์ดบริหารของทัพอาซูกรานาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแม้ว่าก่อนหน้านี้เมสซี่ซีเนียร์จะได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าเป็นไปได้ยากที่ลูกชายของเขาจะค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูต่อไป ขณะที่มุนโดเดปอร์ติโบสื่อในสเปนชี้ว่าการหารือรอบแรกระหว่างฮอร์เก้เมสซี่กับบอร์ดบริหารของทัพต่างดาวจบลงด้วยการไม่สามารถหาข้อสรุปใดๆได้ โดยที่บาร์ซ่าได้ยื่นข้อเสนอขยายสัญญาของแข้งรายนี้ต่อไปอีก 2 ปีให้พิจารณา ส่วนมาก้าสื่อแดนกระทิงดุอีกสำนักเปิดเผยการให้สัมภาษณ์ของโจเซฟมาเรียบาโตเมลประธานสโมสรระบุว่าพวกเขาจะไม่เจรจาในการขายสตาร์รายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใด และเทเลกราฟสำนักข่าวในอังกฤษรายงานว่ามีความเป็นไปได้ที่บาร์เซโลนาอาจถูกบีบให้ต้องปล่อยตัวเมสซี่หากได้รับข้อเสนอมูลค่า100 ล้านยูโรแม้ว่าค่าฉีกสัญญาของเจ้าตัวจะสูงถึง700 ล้านยูโรก็ตาม เทียบเท่ากับมูลค่าที่ยูเวนตุสจ่ายให้กับเรอัลมาดริดในดีลคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อกรณีพิพาทระหว่างเมสซี่กับบาร์ซ่าอาจถึงขั้นต้องขึ้นศาล 4 ข่าวฟุตบอลไทย บุรีรัมย์เตรียมส่ง3วริคิตร่วมซ้อมเลสเตอร์ซิตี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแห่งศึกไทยลีกเตรียมส่ง3นักเตะอย่างสุภโชคสารชาติ สุพนัทเหมือนตาและสุภชัยใจเด็ดร่วมฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้เป็นเวลา1เดือนในช่วงพฤษภาคม 2021 โดยจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ 9 กันยายนนี้ 5 ข่าวลิเวอร์พูลคูมันเร้าบอร์ดบาร์เซโลนาเร่งดึงไวนาดุม โรนัลด์คูมันกุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนาแสดงท่าทีต่อบอร์ดบริหารทัพอาสุกรานาให้ทำทุกวิถีทางเพื่อดึงตัวจอร์จิโนไวนาดุมมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 29 ปีของลิเวอร์พูลร่วมทัพให้ได้ภายในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจาก ESPN โดยคูมันเคยร่วมงานกับไวนาดุมมาแล้วเมื่อครั้งที่เจ้าตัวทำหน้าที่กุนซือทัพอัศวินสีส้มและสัญญาฉบับปัจจุบันของแข้งรายนี้กับหงส์แดงเหลืออีกเพียงแค่1ปีเท่านั้นรวมทั้งยังไม่มีความคืบหน้าในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดแต่อย่างใด 6 ข่าวลิเวอร์พูลคล็อปขวางลำปล่อยบูสเตอร์ยืมตัวรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าเจอร์เกนคล็อปได้ขวางลำดิวยืมตัวเรียนบูสเตอร์กองหน้าวัย 20 ปีของลิเวอร์พูลโดยพร้อมที่จะเก็บดาวรุ่งรายนี้ไว้ใช้งานไปจนถึงเดือนมกราคม 2021 เป็นอย่างน้อยก่อนที่จะประเมินผลงานเจ้าตัวอีกครั้ง เมื่อถึงช่วงเวลาดังกล่าวโดยมีแอสตันวิลล่า ลีดยูไนเต็ด คริสตัลพาเลซ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เบิร์นลีย์ สวอนซีและท็อตแนมฮอสเปอร์จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด 7 ข่าวลิเวอร์พูลเตียโก้เอ็นซบหงแดงมากกว่าผี รายงานจากบิลสื่อในเยอรมนีเปิดเผยว่าเตียโก้อาคันตารามิดฟิลด์ทีมชาติสเปนวัย 29 ปีแสดงท่าทีต้องการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมีเหตุผลหลักก็คือการจะร่วมงานกับเจอร์เกนคล็อปรวมทั้งยังแสดงความกังวลต่อการแย่งตำแหน่งในแดนกลางของทัพปีศาจแดงอีกด้วย 8 ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบาเยิร์นเชิญผีแดงคุยดิวเตียโก้ รายงานจาก ESPN เปิดเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกได้เชิญให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าหารือในดิวเตียโก้อาคันตาราท่ามกลางข่าวลือหนาหูพัวพันกับลิเวอร์พูลในช่วงก่อนหน้านี้เมื่อหงแดงไม่สามารถยื่นข้อเสนอมูลค่า 30 ล้านยูโรที่ทัพเสือใต้ตั้งไว้ได้ 9 ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผีแดงจับตาเรกิลอน แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาสถานการณ์ของเซคิโอเรกิลอนแบ็กซ้ายชาวสเปนวัย 23 ปีสังกัดเรอัลมาดริดอย่างใกล้ชิด โดยพวกเขาได้รับคำแนะนำจากมิคคอร์ดหัวหน้าทีมแมวมองเทคนิคของสโมสรซึ่งเจ้าตัวกลายเป็นกำลังหลักของเซบียาภายใต้สัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยรายงานดังกล่าวสอดคล้องกับการเปิดเผยของอาร์ตสื่อในสเปนอีกสำนักเช่นเดียวกัน 10. ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประธานเบรชชาเผยโตนาลีปัดย้ายซบผี มัสซิโม เซเลโนประธานสโมสรเบรชชาให้สัมภาษณ์เปิดเผยว่าซานโด โตนาลีมิดฟิลด์วันคิดวัย 20 ปีทีมชาติอิตาลีได้บอกปัดโอกาสในการย้ายซบตักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อการย้ายไปร่วมทัพเอซีมิลานแม้ว่าปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนอให้กับพวกเขาเป็นมูลค่าสูงถึง 75 ล้านยูโรก็ตาม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ